สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้อากาศนะคะน่าจะฝนตก อากาศครึ้มพอตอนตีสี่ตีห้าก็ฝนปรอยๆนะคะ ตอนตีสี่ตีห้าก็ฝนปรอยๆ แต่ตอนนี้ก็เป็นเป็นอากาศมืดครึ้มมีเมฆทั่วฟ้าเลยนะคะน่าจะตกกว่าวันนี้นะคะ แล้วก็เห็นบางท่านก็ได้ดำนากันแล้วบางท่านก็ยังไม่ได้แม้แต่กล้าก็ยังไม่ได้ นะคะแล้วบ้านพวก เอฟ ซี ของสาวดำเป็นไงบ้างคะ ทางไหนบ้างได้ดำดำนาแล้วทางไหนบ้างที่ยังไม่ได้ดำ ทางภาคไหนบ้างที่เพิ่งหว่านกล้านะคะ เป็นชีวิต ประจำ ของชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะคะ เมื่อฝนตกก็จะพากันเร่งรีบทำ ทำนาทำสวนทำไร่นะคะตามที่ปู่ย่าตาทวดพ่อแม่เราพาทำมาตั้งแต่เด็ก แต่อากาศอย่างนี้แล้วก็ทำให้สดชื่นเนาะแต่ถ้าอากาศร้อนไม่ละอู่โอ้ย มองไปข้างหน้านี่เป็นยิบจับยิบจับยิบจับแล้วมันร้อนมากอะเนาะ ค่ะวันนี้ที่สิบสองแล้วพรุ่งนี้สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเหลืออีกสามวันค่ะ อ่าสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเหลืออีกสามวันวันที่สี่ก็คือวันที่วันหวยออก ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แต่ว่าสาวดำ ก็เล่าให้แฟนคลับฟังไปแล้วนะ สาวดำเล่าไปแล้ว ที่ว่า สาวดำฝันนะคะ นะคะ สาวดำฝันว่า เอ๊ะเล่าไปหรือยังเนาะสาวดำโอ้ยังไม่ทันได้เล่านี่นะสาวดำฝันเมื่อคืนเนี่ย โอ้ใช่ใช่เมื่อคืนนี้ คุณแม่สาวดำว่าคุณแม่ขับรถ ขับรถไปคล้ายๆกับไป คล้ายๆกับไปหาปลานี่แหละ แต่แต่คุณแม่ก็ขับรถลงไปในน้ำเลย <laughs> ขับรถลงไปในน้ำ ขึ้นไปในน้ำแล้วก็เอ้า รถลงไปในน้ำนะเดี๋ยวรถมันจะเดี๋ยวไอ้น้ำมันเข้ามันก็คงจะนั่นนะสิแต่น้ำมันไม่ลึกมันไม่ลึกจ้ะมันก็แค่ประมาณสักเราขับรถลงไปน่ะได้แต่พอ พอมันไอ้พื้นข้างล่างมันจุๆน้ำนี่แหละ ที่แม่ก็เลยถอยรถขึ้นมามาจอดไว้บนถนน นะคะแล้วก็ไปหาปลา ปลานี่คุณแม่ก็ไม่เคยหว่านแหนะแต่ในฝันเนี่ยคุณแม่น่ะลงไปในน้ำแล้วก็ไปไปไปไอ้ดึงไอ้ดึงมองอ่ะมองใส่ปลา อ่าบ้านบ้านเราเรียก ใส่ดางนะเนาะมีดางเอาดางไปขึงในน้ำอย่างเงี้ยแล้วมันได้ปลาแต่ว่าคุณแม่น่ะไม่ได้ไปไปขึงไปอะไรไว้หรอกไม่ได้ไปใส่ไว้เพียงแค่เดินลงไปแล้วคุณแม่ก็เห็นปลา คุณแม่ก็เห็นปลา ห้าตัวได้ปลามาห้าตัวแล้วคุณแม่ก็เอามาเอาเอามาทั้งนั่นแหละดึงมาทั้งทั้งมองทั้งดางนั่นแหละ ดึงมาหมดเลย ดึงดึงมาดึงมาแล้วก็โอ้คิดยังไงดีเนาะ อ่าว่าคิดว่าเออเดี๋ยวเอาไปปล่อยที่สวนธรรมว่างั้นเพราะคุณแม่ ถ้าสัตว์มีชีวิตคุณแม่ก็จะปล่อยหมดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะทีนี้คุณแม่ก็ม้วนมาทั้งไอ้ดางน่ะ ม้วนหอบขึ้นท้ายรถท้ายรถคันนี้แหละลูก ท้ายรถคุณแม่เนี่ยทะเบียนรถหกศูนย์หกเจ็ดเนี่ย นะคะก็แล้วก็ขับมา ขับมายังไม่ทันได้เอา ปลา ลงจากรถ นะคะยังไม่ทันได้เอาปลาลงจากรถหรอกคุณแม่นะ <laughs> แล้วก็มาถึงแล้วก็จอดรถแล้วก็เปิดประตูรถก็รีบลงลงไป ลงไม่ได้เอาไอ้มองเอาดังที่ไว้อยู่ท้ายรถนี่ไม่ได้เอาลงมาแต่ว่าตัวเองจอดรถแล้วคุณแม่ก็เดินลงไปนู่น ในคล้ายๆกับเดินไปหาน้องหนามเตยนี่แหละ ก็เลยตื่นพอดี โอ้คุณแม่ก็ว่า บางครั้งคุณแม่ก็ฝันแม่นนะลูกฝันฝันแม่นนะคุณแม่สังเกตตัวเอง แต่ถ้าสิ่งไหนที่มัน มันจะไม่ใช่แล้วมันก็ฝันไม่ฝันจำไม่ได้ แต่ว่าจำได้ครั้งหนึ่งที่คุณแม่ฝันเนี่ยว่าฝันว่าหวยออกไอ้สามศูนย์สามนั่นน่ะ น่ามีเที่ยวนั้นแหละที่มันไม่ออกนอกนั้นคุณแม่ฝันหรือว่า เห็นเป็นลางๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็มันก็มักจะแม่นนะลูก คือว่าคล้ายๆว่าตีหวยแม่นนะว่างั้นเถอะ ก็ก็เฉียดเฉียดแต่บางทีอะถ้าไม่ถ้าไม่ถูกไม่แม่นก็เฉียดเฉียด <laughs> คุณแม่ก็เลยว่าเอา เอ่อ คุณแม่ก็เลยมาตั้งสติว่าเอ๊ะ เราฝันแบบนี้เราจะตีเป็นอะไรดีเนาะเล่าให้แฟนคลับฟังเนี่ย คุณแม่ก็จะตีว่าปลามันก็เป็นแปดนะลูก ปลามันก็เป็นแปดนะ เออเออแล้วคุณแม่ได้ห้าตัวได้ปลาห้าตัวลูก ได้ปลาห้าตัวมันก็เป็นแปดห้า แล้วไอ้ตาข่ายน่ะตาข่ายมันก็เป็นมันเป็นสี่เหลี่ยมมันเป็นช่องอ่ะช่องเป็นรูเป็นช่องสี่เหลี่ยมมันก็จะเป็นสี่ห้าแปดหรือเปล่าคุณแม่คิดไปนะลูก ก็ไม่รู้นะคุณแม่ก็คิดไปตามภาษาคุณแม่นี่แหละ ทีนี้ถ้ามาทะเบียนรถก็ไม่ต้องไปตียากเลยรถอ่ะ รถมันก็ทะเบียนหกศูนย์หกเจ็ดอยู่แล้วในลูกทะเบียนรถคุณแม่น่ะ จ้า มันจะแล้วมันจะจะตียังไงล่ะเนี่ย <laughs> ทะเบียนรถก็ หกศูนย์หกเจ็ด แล้วคุณแม่ก็อายุ หกสิบห้าเข้าห้าเข้าหกสิบหกเนี่ย เอ้า โอ้ยมันหลายตัวนะลูกเนาะก็แล้วแต่ใครจะเอาอันไหน จะเอาอายุคุณแม่ก็ซื้อเลยหกห้าหกหก อ่าจะเอาปลาก็คุณแม่ก็ตีเป็นสี่ สี่ห้าแปด ไอไอไอ ถ้ามันก็ตีเป็นศูนย์ห้าแปดนะลูกมันเป็นมันเป็นช่องไอ้ดางน่ะนะมันเป็นรูเป็นรูเนาะมันเป็นช่อง ก็ไม่รู้ว่าจะตีไปยังไงแล้วแต่โชคแต่ลาภของเราหรอเนาะลูกเนาะเออคุณแม่ก็เลยเล่าให้ฟัง <laughs> เล่าให้ฟังตามนั้น เผื่อเผื่อใครตีถูกเนาะลูกเนาะมันก็ไม่แน่เสมอไปลูกมันเป็นแค่แนวทางที่คุณแม่ฝันแล้วคุณแม่เล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆเผื่อว่ามันไปออกตัวนั้น ค่ะแล้วเมื่อวานนี้ปู่ธุดงค์นะคะ ปู่ธุดงค์นะท่าน อ่าได้ ให้คุณแม่ไว้แปดหกสามลูก แล้วก็หก สองสี่เลขล่างให้สองเก้า ท่านบอกว่า ให้ท่านคือท่านคือปู่ธุดงค์ ปู่ธุดงค์ท่านโทรมาให้อ่ะลูก นะคะแล้วก็ของ ของอ่า พ่อปู่ที่ว่าอยู่ อยู่บนเขาว่าที่ให้เก้าสามหนึ่งนะลูก แล้วก็ เอ่อเลขเลขอ่าสายบุญที่มาจากเชียงเชียงรายหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าน่ะที่สองตัวให้หนึ่งเจ็ดแล้วก็ให้เจ็ดห้าตั้งแต่ก่อนเพื่อนเลยน่ะ ทีนี้แล้วก็มีอีก ของพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่บนเขาท่านบอกว่าท่านนิมิตได้น่ะท่านนิมิตได้น่ะเจ็ดหนึ่งห้า แล้วก็ให้มาหนึ่งห้า แล้วก็เจ็ดหนึ่งแค่นี้ลูก แล้วก็มีเลขน้องโตโต้เนี่ยแหละลูกที่คุณแม่เล่าให้ฟังนะว่าเขาเสียวันเขาเกิดวันที่สิบสี่ เขาเสียวันที่สิบห้าแต่คุณแม่น่ะไปนับเอาวันที่สิบสี่วันวันนั้นน่ะก็คือมันยังไม่สว่างก็เพิ่งมานึกได้ในลูกว่าเออว่ามันตีสามตีสี่แล้วมันเป็นวันที่สิบห้าแล้ว ก็มานึกขึ้นได้ดูสิตั้งนมตั้งนานเนี่ย มานึกขึ้นแล้วก็เออถ้าว่าวันนั้นโตโต้เสียอายุสิบห้าปีนะโอ้แฟนคลับคงจะถูกหวยกันเพียบเลยเพราะออกหนึ่งห้าเนาะออกข้างล่างอ่ะ อ่า ก็นั่นแหละลูก ก็เลยมาเล่าสู่ลูกฟังตัวเลขไม่ต้องซื้อเยอะนะลูกซื้อเอาตัวที่ว่าจะชอบมันนะสองสามหางนั่นนะ นะลูก อ่าคือบุญวาสนาเลยมีก็คือถูก อ่า ดูหลายที่หลายสำนักเลขมันก็เยอะแยะไปหมดนั่นแหละลูกเราก็ไม่ เราก็ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราเราก็ดูเจ้าของช่องก็สรรหามาให้ เอฟ ซี เพราะว่าก็อยากจะให้ เอฟ ซี ถูกทุกคนนั่นแหละ เจ้าของช่องทุกทุกช่องอะลูกสรรหานี่เพื่อจะให้ เอฟ ซี ได้ได้ถูกได้ถูก เพราะแบบถ้าถ้าหามาแล้ว เอฟ ซี ไม่ถูกก็เสียใจลูกเจ้าของช่องยิ่งเสียใจหนัก ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนถ้า เอฟ ซี ไม่ถูกหวยนะ ถ้างวดไหนหวยเข้า เอฟ ซี ถูกมีเฮไงก็ดีอกดีใจ เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันลูกไม่ว่า เอฟ ซี ให้กำลังใจเจ้าของช่องเจ้าของช่องก็สรรหาตัวเลขมาให้ เอฟ ซี อย่างนี้แหละลูกทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนานะลูกเนาะ ขอให้ลูกทุกคนขอ เอฟ ซี คุณแม่ทุกคนขอให้มีความสุขขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคิด อะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนารักกันนะลูกเนาะคุณแม่รักทุกคนคิดถึงทุกคนลูก วันวันหนึ่งนี่ก็อยากพูดจะคุยมีเรื่องอะไรโน่นนี่นั่นก็อยากมาคุยนะลูกเนาะ เมื่อวานนี้ไอ้ไอ้ขอบสระคุณแม่คุณแม่ปลูกไอ้นั่นน่ะปลูกไอ้กอไผ่อ่ะปลูกไผ่ที่ว่ามันเป็นหน่อใหญ่ๆเท่าขาเนี่ย แล้วทีนี้พอดีไอ้ผักกระถินน่ะ มันเกิดเต็มเลยคุณแม่วันนี้ละคุณแม่ก็จะตัด ครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่งต้นผักกระถินน่ะเพราะว่า คือเราไม่ไม่ คือให้มัน ขึ้นมาใหม่แต่ว่าไอ้ไอ้ต้นมันเราก็ไม่ตัดทิ้งลูกให้มันต้นใหญ่เพราะว่ามันเกิดถี่มันจะได้เป็นขอบสระพอดีเลย มันเกิดถี่ยิบเลยลูก อันนี้หลายปีไปมันก็ใหญ่มันก็คงจะใหญ่ติดกันไปเป็นพืชเลยมันก็เป็นมันก็กันไอ้ดินไม่ให้มันไม่ให้ขอบสระมันพังลงเนาะลูกเนาะ มันก็เป็นมันก็เป็นผลดีพอดีเลย วันนี้อากาศแบบนี้คุณแม่ก็เลยมาเอาหน่อไม้มาเอาต้นต้นต้นไผ่ต้น หน่อไม้ต้นไผ่เนี่ยลูกเอาไปปลูกรอบขอบสระให้หมด ที่ยาวสุดโน่นน่ะเอาปลูกให้หมดเลย ปลูกหน่อไม้นั่นสองสองปีสามปีก็ได้กินหน่อได้ขายนั่นแหละลูก แล้วก็แล้วก็เอาต้นไอ้นั่นน่ะต้นใน ละมุดเอาต้นละมุด วันนี้มาสั่งต้นละมุดเขา ห้าสิบต้นอีกฝั่งหนึ่งจะปลูกละละมุดคือไอ้นับแล้วมันได้ห้าสิบหลุมห้าสิบต้น อีกฝั่งโน้นก็จะลองปลูกพวกสตอเอ่ย อ่ามังคุดเอ่ยละมุดเอ่ยอย่างนี้แหละลูกทุเรียนเอ่ยเนี่ยปลูกไว้ ปลูกไว้เยอะแยะหลายอย่างนั่นแหละลูกก็เราก็จะได้ดูกันว่า มันปลูกอะไรได้ดินทางอีสานเนี่ยดินทางอำเภอแวงน้อยเนี่ยดินที่บ้านละหานนาตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นดินที่สระคุณแม่ดินที่ที่นาคุณแม่นี่แหละคุณแม่ชอบปลูกชอบสรรหาคุณแม่จะมาปลูกก็จะดูแลบำรุงอย่างดีแหละลูกแล้วก็อยากจะรู้ว่ามัน อันไหนมันปลูกได้มันก็คงรอดอันไหนมันปลูกไม่ได้ซึ่งคุณแม่คิดว่าคุณแม่ดูแลดีที่สุดแล้วมันมันไม่รอดก็แสดงว่าดินมันปลูกไม่ได้เพราะว่าดินก็สำคัญอากาศก็สำคัญลูกบางสถานที่เราคิดว่าจะปลูกได้มันก็ไม่ได้ นะลูกเนาะ อย่าลืมนะลูก เลข มีเท่านี้แหละลูก ขอลูกทุกคนโชคดี มีเงินใช้ขอให้ลูกทุกคน เอฟ ซี คุณแม่ทุกคนมีโชคมีลาภนะงวดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้คุณแม่ด้วยนะคะหลายๆท่านถามหาพ่อปู่นะคะพ่อปู่ไปเข้าปริวาส อยู่ที่ศรีสะเกษนะคะพ่อปู่ไปเข้าปริปริวาสที่ศรีสะเกษ ท่าน โทรมาบอกไม่ไม่ได้โทรมาค่ะท่านไลน์มาบอกว่าจะท่านจะอยู่ยี่สิบวัน ค่ะตอนนี้พ่อปู่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่นะลูก ก็ พวกยาเอ้ยแบบ ยาโอวัลตินหรืออะไรเนี่ยคุณแม่ก็จัดให้ท่าน ไปพอสมควรและให้น้องชายไปส่ง ท่านไปเข้าปริวาส จนกว่าจะครบยี่สิบวันนั่นละมั้งค่ะหรือว่าท่านอาจจะ คือท่านออกเข้าปริวาสแล้วท่านจะมาที่สวนธรรมอีกไหมท่านจะมาวันไหนอะไรยังไงคุณแม่ก็จะบอก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอลูกทุกคนโชคดีค่ะ